JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ วันนี้จุ๊กกุ่ยพาเที่ยวจะพาคุณไปเที่ยว ร้านเกม ArenaArea และร้านการ์ด NerdUnit TCG เราอยู่ที่ Mansion7 นะครับ นี่คือร้านเก่าของเขานะครับ NerdUnit TCG นะครับ วันนี้เขาย้ายร้านแล้วนะครับ มาร้านใหญ่ขึ้น ข้างซ้ายจะมี Dungeon 24 นะครับ ด้านหน้าฮะย่างเนยรัชดานะครับ บุฟเฟ่โคขุนกระทะร้อนนะฮะ ฝากท้องไว้ที่นี่ได้ อิ่มอร่อยแน่นอนนะฮะ เดินเข้ามาข้างในครับผม เนี่ยฮะผ่านตู้แดงดับเพลิงครับผมนะฮะกำแพงสีฟ้าฮะ เนี่ยครับป้ายเบอร์เริ่มเลย NerdUnit Trading Card Game นะครับและ ArenaArea นะครับเป็นร้านเกมและร้านการ์ดในร้านเดียวกันนะครับ เนี่ยครับอยู่ในโครงการ Mansion7 นะครับ NerdUnit TCG และ ArenaArea ครับ ร้านเกมนะฮะขาย Play 5 ก็มีนะครับ Play 4 ก็มี Nintendo Switch ก็หาซื้อได้ครับเกมใหม่มากมายนะฮะ ป่าเข้าร้านกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มจากตู้ด้านซ้ายนะครับมี top loader ไว้ใส่ comic นะครับแล้วก็ตู้ display นะครับไว้ใส่เลโก้นะฮะ Hammer of Bogardan นะครับมีลายเซ็นด้วย Blue Eye ฮะโอ้โหนะฮะแล้วก็การ์ด Magic คือพิเศษต่างๆนะฮะเพียบเลยนะครับตัว Secret Layer ก็มีนะครับนี่ฮะ The Brother War นะครับเป็นซองนะฮะเปิดเล่นกันได้นะครับฝั่งนี้ฮะโอ้โห เพียบเลยนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากในตู้ฮะนี่ครับ แผ่นเกม Play 5ครับแผ่นแท้นะฮะ God of War Need for Speed Unbound นะครับ Horizon แล้วก็ Final นะครับนี่ฮะ Nintendo Switch นะฮะอุปกรณ์เสริมต่างๆตัวเกมฮะโปเกมอนนะฮะ Fire Emblem Mario นะฮะ เพียบเลย นะครับ Play 5มีครับผมนะฮะตัว Limited ต่างๆนะครับมีจอยมีแท่นมี dock นะครับของ Nintendo Switch ก็มีเพียบเลยฮะ Joy-Con ฮะ หลากสีหลายแบบเลือกได้นะครับอันนี้ฮะ Fire Emblem Engage นะครับสั่งใหม่มาแล้วนะครับอุปกรณ์เสริมทั้งหลายนะฮะ Controller Racing Wheel นะฮะเพียบเลยนะครับบอกทางร้านว่าดูจุ๊กกุ่ยมานะครับสินค้าที่เป็นเกมนะฮะของอุปกรณ์เสริมนะครับมีส่วนลดให้นะครับถามพนักงานที่ร้านดูได้เลยนะครับ Charging Dock ก็มีนะครับตัว Protection Case ฮะเคสอันนี้ครับถูกมาก350 บาทนะครับมาดูได้นะฮะ เนี่ยครับเคสหลายแบบมากเลยจอยกองไทโกะนะครับ Mario Kart เนี่ยฮะ for Nintendo Switch ของแท้ครับผม ฝั่งนี้ฮะอุปกรณ์สำหรับการ์ดนะครับนี่ฮะแฟ้มใส่การ์ดอันเบอร์เริ่มเลยครับนี่ฮะหนาเตอะเลยใหญ่มากนะครับใส่ได้โอ้โหหลายร้อยใบนะครับมาดูกันได้นะครับกล่องพลาสติกใส่การ์ดครับนี่ฮะการ์ด Barrier Box นะครับ และก็แบบอื่นๆอีกเพียบนะฮะมาเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับเป็นหนัง PU ก็มีนะครับของ Titan Class ก็มีนะครับนี่ฮะตอนนี้แฟ้มฮะ นี่ครับแฟ้มใส่การ์ดแบบ4ช่อง9ช่องนะครับ16ช่องอันนี้แบบเล็กหน่อยนะครับ Crazy Kids นะครับมีบริการนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสายยางรัดนะครับสีขาวก็จะราคาถูกหน่อยนะครับนี่ฮะ Dragon Shield ก็มีนะครับมาดูได้ Top Loader ต่างๆสำหรับการ์ดสะสมการ์ดกีฬานะฮะเพียบครับ นี่ฮะ Ultra Pro One Touch นะครับเป็นเคสแม่เหล็ก อันนี้จะเป็น Dragon Shield นะครับไว้ใส่การ์ด Magic the Gathering นะครับนี่ฮะหรือการ์ดอื่นๆโปเกมอนก็ใส่ได้น่าจะเป็นร้านที่มีสีของ Dragon Shield ให้เลือกเยอะมากๆนะครับลองเทียบดู Apple Green ฮะนี่ เยอะมากๆ นี่ครับโอ้โหสต็อกเพียบสต็อกเพียบครับ เยอะมากๆนะครับมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับของเพียบ อันนี้ฮะ KMC ครับ Protector นะครับมีหลายแบบนะครับของ Titan Class ก็มีตัวทูบใส่ตัว Playmat นะครับอันนี้กล่องเด็กนะครับมีหลายแบบมากมายเพียบเลยนะฮะลองเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ ด้านนี้ฮะถามว่ามาเล่นการ์ดจะไปเล่นยังไงนะฮะมีที่นั่งให้นะครับ อยู่ด้านหลังนี้อันนี้ฮะของโชว์นะฮะ หมีบราวน่ารักมากนะครับ นี่ฮะเกมเก่าฮะแฟมิคอมตั้งโชว์ครับผมนี่ฮะสวยงามมากๆนะฮะคุนิโอะนะฮะ ทุกแบบ ร็อกแมนฮะ ภาค1ถึงภาค6นะครับนี้ยูกิโอนะฮะ Six Legendary Card ตัวดาแทชนะครับเป็นของการ์ดรูดแฟมิคอมนะครับกันดั้มฮะ ยูกิโอ ไคบะ Collector Box นะครับโอ้โห Legendary Collection ไคบะก็มี นะฮะ แล้วถามว่าจะไปนั่งยังไงใช่ไหมครับอยู่ด้านหลังจอทีวีฮะใครมาเล่นเกมนะฮะก็ มาเลือกซื้อก็มา test เกมได้นะครับ ส่วนด้านหลังฮะนี่ครับ เราสามารถเดินเดินเดินเข้าไปได้ฮะระวังชนทีวีตกหน่อยนะครับ เดินเข้ามาฮะ นี่ครับ นี่ด้านในฮะ มีที่นั่งเพียบเพียบเลยฮะ มากมาย เอาไว้นั่งเล่นการ์ด Magic นะฮะ การ์ดต่างๆ การ์ดโปเกมอนอะไรอย่างนี้ก็นั่งเล่นได้นะครับ นี่สำหรับร้านนี้มาไม่ยากนะครับ Mansion7 นะครับรัชดาซอย14 นะครับสำหรับวันนี้จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ Subscribe ตอนหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมรับชมนะครับ สวัสดีครับ